สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพ่อพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
ครับวันนี้ศุกร์ที่ 13 เดือนมกราคมพรุ่งนี้ก็วันเด็กแล้วนะครับเสาร์ที่ 14 มกราคมนะครับภายใต้คำขวัญวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงลูกหลานก็ขอให้เป็นเยาวชนที่ดีกันแล้วกันนะครับมาพูดถึงเรื่องของผู้ใหญ่บ้างคราวนี้นะครับตอนนี้นะครับในเรื่องของการปรับเกณฑ์การคัดเลือกครูและก็ผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะครับก็อยู่ในระหว่างการที่จะสรรหาบุคคลเพื่อจะลงในตำแหน่งให้ได้นะครับก็คณะทีมงานที่ทำหน้าที่นะครับก็คือสพรนะซึ่งตอนนี้นะครับท่านอัมพรพิณสาผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการสพรของสพทนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของการบริหารงานตามแผนบริหารงานของบุคคลของสพทปี 2560 นะครับจะต้องมีการคัดเลือกบุคคลเข้าสู่ตำแหน่งต่างๆตามอัตราที่ว่างที่ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งมีตำแหน่งว่างอยู่ทั้งหมด 38 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามีตำแหน่งว่าง 204 ตำแหน่งนะครับศึกษานิเทศกว่า 600 ตำแหน่งและก็ตำแหน่งครูผู้ช่วยอีกประมาณ 10,000 กว่าอัตราซึ่งขณะนี้นะครับจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถดำเนินการ
คุณเถลิงศักดิ์เลาหะ
กำหนดปฏิทิน
วิโรจน์เลยครับ
การสอบออกมาได้นะครับ
สวัสดีครับ
เนื่องจากว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้นมีนโยบายในการปรับปรุงหลักเกณฑ์และการคัดเลือกใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งทางสำนักงาน คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงหลักเกณฑ์ เหล่านั้นอยู่นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางท่านอัมพรนาพิณสาก็บอกว่าโดยหลักการการสรรหาบุคคลเข้าสู่ตำแหน่งโดยเฉพาะศึกษานิเทศและก็ครูผู้ช่วยนั้นควรจะดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนที่จะเปิดเทอมนะครับรวมถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่ก็จะเป็นตำแหน่งที่ต้องเร่งรัดคัดเลือกให้การบริหารงานในเขตพื้นที่นะโดยจะต้องไม่หยุดชะงักนะครับเรื่องนี้ก็จะได้นะทำเกณฑ์นะครับเพื่อที่จะเสนอกคส.คาดว่าในสัปดาห์หน้านะครับก็จะได้ตัวร่างหลักเกณฑ์ของสพท.เพื่อเสนอให้กคส.พิจารณาต่อไปนะครับในขณะเดียวกันนะครับท่านบุญรักษ์ยอดเพชรนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีการสำรวจข้อมูลตำแหน่งว่างตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สถานศึกษาในสังกัดสพท.นะครับโดยมีหนังสือแจ้งไปยังผู้อำนวยการเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขต1ทุกเขตและก็เขตเดียวนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาพิเศษนะครับขอให้สำรวจตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่ว่างนะครับและก็ส่ง ตัวเลขให้กับสพท.ภายในวันที่ 16 มกราคม 2560 นะครับท่านการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้มีการประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องของการสรรหาและคัดเลือกข้าราชการครูและลูกจ้างประจำสพท.ดีเด่นครั้งที่ 11 นะครับประจำปี 2559 รางวัลมีชื่อว่าบุคลากรสพท.ดีเด่นระดับจังหวัดนะครับประกาศผลออกมาเรียบร้อยแล้วทั่วประเทศทั้งหมด 121 คนนะครับในกลุ่มที่ 1 ระดับชำนาญการพิเศษอาวุโสนะครับซึ่งพิจารณาคัดเลือกได้ทั้งหมด 45 ราย 1 ใน 45 รายก็ขอแสดงความยินดีกับกนกพรด้วงคำพานักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษจากสปป.นครพนมเขต 1นะครับกลุ่มที่ 2 ชำนาญการจำนวน 51 รายนะครับยินดีกับจารุนันท์เนวมาศนักวิชาการการเงินและบัญชีชำนาญการจากสปป.นพ.1 อันนี้ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นบุคลากรสพฐ.ดีเด่นในระดับจังหวัดปี 2559 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้นะครับทางท่านสิริชัยไตรยราชนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับก็จะทำพิธีเปิดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานสากลตามโครงการ 1 ห้องเรียน 1 กิจกรรมนะครับ 1 คลาส 1 แอคประจำปี 2560 นะครับในวันศุกร์ที่ 13 มกราคมซึ่งเวลา 9 นาฬิกาท่านอดุลศักดิ์บุญอเนกนะครับผู้อำนวยการสพม 22 ก็จะเป็นประธานในพิธีนะครับซึ่งมีกิจกรรมหลากหลายที่ลูกหลานชาวปิยะมหาราชลัยก็จะเปิดโลกวิชาการนะครับ1ห้องเรียน 1 กิจกรรมวันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับก็ขอเชิญไปชมกันทั่วหน้ากันแล้วกันปิดท้ายรายการหน่อยกันแล้วกันครับท่านบริการอนันต์สุวรรณหงษ์นะครับประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมจำกัดขอเชิญคณะกรรมการ ชุดที่ 28/2560 นะครับประชุมครั้งที่ 4 ในวันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2560 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมโพเงินสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมจำกัดขอเชิญทุกท่านกันและกันครับท่านสวัสดีครับ
ครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณครูธีรยุทธ์บัวสาย ซึ่งได้ถึงแก่กรรมด้วยวัยเพียง 53 ปีครับ ซึ่งท่านเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนขาวตำบลนาขามอำเภอเรณูนครครับ ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวตั้งศพบรรเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านพักเขตเทศบาล ตำบลเรณูนครนะครับจะประกอบฌาปนกิจศพในวันที่ 15 มกราคมนี้ที่ วัด ปัจฉิมวาท เรณูนครครับเวลา 13 นาฬิกาครับคุณครูเพ็ญศรีบัวสายพี่สาวนะครับเป็นผู้ให้ประกาศมาน้องสาวครับเป็นผู้ให้ประกาศมา สหกรณ์ออมทรัพย์ครูโดยสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ออมทรัพย์ครูนะครับเขาต้องการรับสมัครสมาชิกกรณีพิเศษอายุไม่เกิน 65 ปีครับ มาเป็นสมาชิกเพื่อรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้เนื่องในโอกาสสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครบรอบ 6 ปีนะครับท่านประกรณ์มณีประกรณ์บอกมารีบมาเป็นโอกาสของเราแล้วนะ แต่ถ้าจะทำ